ผมมารีวิวกันต่อนะครับ แต่หนังเด็กหอนี่ผมซื้อมาเป็นมือหนึ่งนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมผิดหวังก็คือ นะครับ แต่ผมให้ดู เนี่ยครับ แผ่นเล่นไม่ได้ครับ แผ่นมันเสียครับเนี่ย เห็นรอยที่มันเป็นแบบเหมือนฝ้าเหลืองๆไหมครับ นั่นแหละครับ เปิดแล้วแผ่นไม่เล่นเลยครับ อืม ก็น่าเสียดาย ผมก็บอกคน อ่า บอกคนเสนอราคาแล้ว ที่ผมได้มา แปดสิบ เขาก็บอกว่า อ่า เดี๋ยวค่อยไปหักลบกับ เวลาผมจะซื้ออะไรให้หักลบแบบ หัก หักลบไปเลย แปดสิบ บาทนะครับ ใช่ หนังดีผมอยากได้มานานแล้วครับเนี่ย ผมมีแต่รวมแผ่นน่ะ ที่มันเป็นหลาย อ่า หนึ่งแผ่นมีหลายเรื่องอ่ะ อ่ะ ถ้าผมอยากได้เรื่องเดียวในแผ่นเดียว แต่ว่าเอามาก็ดูไม่ได้นะครับ My Wife is a Gangster ขอโทษครับเมียผมเป็นยากุซ่า เป็นแบบสีนะครับ ราคา แปดสิบเก้า บาท แต่ว่าผมได้มารู้สึกจะ สามสิบ บาทมั้ง สามสิบ หรือ ห้าสิบ บาทนี่แหละครับ นะครับ ภาคแรกนะครับ ภาคสองผม ผมเคยดูแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเคนะครับ มีระบบพวกเกาหลี ห้าจุดหนึ่ง ไทย ห้าจุดหนึ่ง ซับไทย ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปติดตาม อ่ะ ก็นิมซี่ เดอะลัสนิมซี่ อะไรเนี่ย กองมหัศจรรย์พันพิทักษ์โลก หนังไซไฟแฟนตาซีนะครับ ไม่ ไม่ ไม่รู้สนุกป่ะ แต่ว่าปกสวย กล่องสวมสวยนะครับ ใช่ ข้างในก็ อ่า นะครับ เสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง อังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง X อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็หนังเรื่องนี้เพิ่งดูไป เพิ่งดูจบเมื่อกี้ครับ พี่มากพระโขนง สนุกมากครับ หนังที่ทำรายได้ อ่า หนึ่งร้อยล้านใช่ไหม เออ หนึ่งพันล้านทั่วประเทศนะครับ หนังที่ดีและตลกสนุก ทั้งฮาทั้งน่ากลัวนะครับ ใช่ ใครยังไม่มีหรือว่าแนะนำ แนะนำให้ไปจัดเลยครับ ผมว่าหลายคนเคยดูแล้ว โอเคครับ ประมาณนี้ นี่คือหนังทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ที่เอามารีวิว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ลองคอมเมนต์ก็ได้ครับว่าเคยดูเรื่องไหนบ้าง โอเค ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ